เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋ามีรถกระบะ4ประตูมารีวิวให้ลูกค้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ เป็นใครไม่ได้เลยนะคะ กับกระบะสายพันธุ์แกร่งนะคะ กับ โตโยต้า รีโวคันนี้นี่เอง รถ โตโยต้า รีโวคันนี้นะคะ เป็นปี 2016 เครื่อง 2.4 ตัว E นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลค่ะ ลูกค้าสภาพเดิมใหม่กริบเลยนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเจ้าของคันนี้ได้ไม่ยากนะคะ ให้ลูกค้าดูรีวิวคลิปนี้ค่ะ รถคันนี้เสนอขายเพียงราคา 549,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตกผ่อนเดือนละ 11,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ จัดได้เต็มค่ะ ออกได้ออกง่ายทุกอาชีพนะคะ หรือว่าสนใจจะซื้อสดจ๊ะจ๋าก็ยินดีให้คำแนะนำค่ะ ไม่พูดเยอะค่ะลูกค้าเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปชมรายละเอียดรอบตัวรถกันเลยนะคะ มาค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ มาดูส่วนของไฟหน้า ความเดิมนะคะ รถคันนี้สภาพเดิมทั้งคัน นะคะ ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการจมน้ำไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำนะคะ ลูกค้าสังเกตจากไฟนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบนะคะ โปรเจคเตอร์แล้วค่ะ ลูกค้า หลอดไฟยังใสๆนะคะ โคมไฟยังใสไม่มีรอยแตกลายงาเลย นะคะ สภาพสวยมาก เดิมจริงๆนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอก ให้เรียบร้อยเลย ส่วนกระจังหน้าก็จะเป็นนะคะ เป็นแบบโครเมียม ตัดด้วยสีดำนะคะ ส่วนทะเบียนนี้ลูกค้าก็จะได้ไปเลยค่ะ 5กไก่ขอพึ่ง 8313 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดความใหม่ส่วนของล้อกันต่อค่ะ ส่วนล้อนะคะเป็นล้อแม็ก อัลลอยมาจากโรงงานนะคะ ลูกค้า ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงาน part เดิมอะไรเดิมทุกอย่าง นะคะ ได้ยางนะคะคันนี้ได้ยางใหม่ อยากดอกยางนะคะ ยังเหลือนะคะ ยังใหม่ๆแทบจะไม่ค่อยได้วิ่งเลย ได้ยางบิดยี่ห้อบิสโตนไปด้วยนะคะสำหรับ รถรีโวคันนี้มาดูส่วนของซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อก็เดิมๆอะไรเดิมๆ สวยงามรถคันนี้ไม่ช้ำนะคะเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียว ส่วนนะคะกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบโครเมียมตัดกับตัวรถสีเทานะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อย แล้วก็จะมี ที่เปิดประตูจะเป็น แบบโครเมียมนะคะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบคันกันต่อนะคะ ว่าความใหม่ความเดิมรถคันนี้น่าสนใจ แล้วก็น่าซื้อมากๆเลยสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ และกำลังมองหาที่ตัดสินใจอยู่ว่ายังไม่มีคันที่ถูกใจหรือว่า ยังเจอที่ไม่ กล้าตัดสินใจจ๊ะจ๋าแนะนำให้บริษัทเพชรยนต์และรถคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะมาดูส่วนของท้ายกันนะคะ ส่วนท้ายไฟท้ายก็เป็นแบบ LED นะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED สัญลักษณ์ Hilux Revo Hilux ก็ตัว E แล้วก็สัญลักษณ์ข้างล่างก็จะเป็น Revo นะคะ พิเศษกว่านั้นนะคะรถคันนี้ติดเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเราติดเซ็นเซอร์ถอยกันชน มาให้ด้วย แล้วก็ส่วนฝาท้ายก็จะมีดวงไฟตาที่ 3 ที่เปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมค่ะ ส่วนรายละเอียดรอบคันก็เดิมๆ ใหม่ๆ สภาพรถนะคะ ปี 2016 จนถึงปีนี้แล้วปี 2022 นะคะ ก็ยังสภาพยังใหม่ยังเดิม สวยงามจริงๆ ไมล์วิ่งน้อยนะคะ ไมล์ก็ถือว่าวิ่งน้อยนะคะ ไมล์ไม่เยอะนะคะ ไมล์แค่ 130,000 กว่ากิโลเมตรค่ะ ส่วนกระบะนะคะ ก็เป็นกระบะเดิมๆมาจากตัวรถเลยนะคะ กระบะไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของนะคะ ภายในกันไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูมาชมนะคะ ส่วนภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นฝั่งแผงประตูนะคะ แผงประตูก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าทั้ง 4 บานแล้วนะคะด้านข้างคนขับนะคะแล้วก็จะมีที่วางขวดน้ำให้ค่อนช่องใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ใส่ซองเอกสารได้ แล้วก็จะมีไฟนะคะ ไฟเปิดประตูเวลาจะให้แสงสว่างเวลามันมืดนะคะ เราเปิดก็เวลาเราเปิดประตูก็จะแสงสว่างก็จะเปิดให้เองอัตโนมัติเลย มาดูส่วนนะคะ ส่วนของด้าน ส่วนพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ เป็นพวงมาลัยสีดำค่ะ ลูกค้าสังเกตความเดิม ความใหม่มายังไงนะคะ พวงมาลัยแทบจะไม่มีรอยชำรุดนะคะ ไม่มีรอยสึกหรอเลยจากเจ้าของเดิม นะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นนะคะ สีดำ คุมโทนซะส่วนใหญ่แล้วก็ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ ก็สามารถเล่นเครื่องเล่น VCD ได้เล่นเครื่องเล่นวิทยุ FM นะคะ ส่วนแอร์ก็เป็นแอร์แบบอนาล็อกอยู่นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นเกียร์หุ้มหนังสีดำนะคะ แต่รถคันนี้นะคะก็จะมีปุ่ม Eco Mode มาให้ด้วยนะคะ ก็คือปุ่มประหยัดน้ำมันนั่นเอง แล้วก็ปุ่มปรับสภาพนะคะ ถนน ปรับสภาพในการวิ่งนะคะ ลูกค้าจะถนัดแบบไหนก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย นะคะ แล้วก็สุดตรงกลางมาก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ ที่พักแขนก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ตอบโจทย์ในการขับขี่นะคะ รถคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับใครที่ชอบความกว้างขวาง ความใหญ่ของรถนะคะ ตอบโจทย์เอาไว้ใช้งานและนะคะ หรือว่าไว้บรรทุก ค้าขาย คันนี้ตอบโจทย์ค่ะมาดูส่วนของเบาะกันต่อค่ะเบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมๆ เป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะคะ ยังแทบจะไม่มีรอยชำรุดเลย นะคะ ลูกค้า กว้างนะคะ ใหม่แล้วก็สภาพใช้งานไม่ช้ำ เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียว ใครที่สนใจและอยากเป็นเจ้าของรีบๆเลยค่ะ จ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์คอย standby ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็นะคะก็มาดูส่วนของด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็เช่นกันค่ะ กว้างนะคะ ตอบโจทย์ แล้วก็จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย สำหรับใครอยากเป็นเจ้าของก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 094-298-7766 นะคะ รับประกันได้เลยว่าท่านที่ซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์จะไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการันตีหลังการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริการด้าน service นะคะ หรือว่าจะเป็นด้านเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เราคอย standby ที่บริษัททุกวันนะคะ หรือลูกค้าไม่สะดวกมาเซ็นที่บริษัทเราก็สามารถวิ่งเซ็นต่างจังหวัดได้นะคะ ให้ลูกค้ามั่นใจและเชื่อใจในบริษัทเพชรยนต์ในการตัดสินใจเลือกซื้อรถมือสองของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ กันต่อเลย มาดูส่วนของห้องเครื่องค่ะ มาดูความเดิมนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลค่ะลูกค้า เครื่องยนต์ค่อนข้างแห้งนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง สวยใหม่ นะคะ น่าใช้งานนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าเลย คนที่อยากได้รถเดิมๆ สภาพเดิมไม่เคยผ่านการชนแบบนี้นะคะ เพราะว่ารถเรารับประกันว่าการันตีว่าเกรด A คัดเกรด A จริง เพราะว่าถ้าเป็นรถที่ชนหรือว่าผ่านการคว่ำมาเนี่ย ทางบริษัทเราจะไม่รับซื้อเข้ามาเลยนะคะ ให้ดูความเดิม ให้ลูกค้านะคะ ถ้าดูคลิปแล้วไม่ถูกใจหรือว่ายังดูคลิปยังไม่แบบว่ายังไม่ละเอียดเท่าไหร่ให้ลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ สาขาหนึ่งที่จะทำงานอยู่นี่เองนะคะ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้ช่องจ๊ะจ๋าด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดข่าวสารแล้วก็พลาดคลิปใหม่ๆในการรีวิวรถทุกวันค่ะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ